สวัสดีค่ะ พามาดูเด็กๆ สตูลกับสตางค์ค่ะ เล่นอะไรกันนะลูก ฮะ สตูลสตางค์เล่นอะไร วันนี้ขอเล่นกันแบบเบาๆค่ะ ดูนะคะ ดูท่านั่งของสาวน้อย ดูหูดูตา เดินนี่หลังอานเชียวค่ะ สตูลน้อยของเรา เด็กๆเล่นกันคึกคักคึกคักค่ะ โดยเฉพาะสตูล สตูลนี่จะเล่นไม่ค่อยเหนื่อย แม่ปล่อยให้อยู่ข้างนอกทั้งวันวันนี้ แล้วก็เล่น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  จนเนี่ยค่ะจนตกเย็น ก็เลยให้กินอาหารในกรงแล้วก็ให้เข้ากรงนอน เพราะว่าดูแล้วถ้าให้อยู่ข้างนอกคงไม่นอนค่ะ น่าจะเล่นสนุกไปตลอด พลังเขาเยอะมากค่ะสตูล ตอนนี้ดูเหมือนสตูลจะพลังเยอะกว่าสตางค์ค่ะ สาวน้อยตาโต ดูนะคะ ยิ่งอยู่ดูแลกันยิ่งเลี้ยงกันยิ่งมีความน่ารักมากมายค่ะ รุมอะไรกันนะลูก ฮะ ดูนะคะ ดูเขาสองคนเล่นกัน เล่นไม่มีเหนื่อยจริงๆค่ะ สำหรับสตูลสตางค์ของเรา สนุกคึกคักได้ตลอด ดูเด็กๆเล่นกันไปเพลินๆนะคะ อ่ะจุดรอจุดรอ จุดรอของเรา เอ้า <laughs> มาเลียแม่ทำไมอ่ะลูกฮะสตางค์ ดูซิสตูนอ่ะดูสตูนซิ แล้วกลุ่มนั้นนั่งทำอะไรกันอ่ะลูก ฮะ นั่งเฝ้าประตูกันทำไม ดูนะคะ ส่วนสาวๆก็เนิ่นขึ้นไปแต่งตัวกัน ทองทวีกับ พี่ทอง พี่ถุงทองค่ะ สตูนน้อยของเราคึกอยู่คนเดียว ดูคนสวยเดินแบบนะคะ สตูนน้อยจะเดินแบบให้ดูค่ะ ฝึกไว้นะลูก ฝึกเดินแบบไว้นะ ดูภาพสตูนเอานะคะ กับความคึกคะนองของนาง สาวน้อยแสนซนของเราค่ะ วิ่งวิ่งไปมุมโน้นทีมุมนี้ที งั้นแค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณค่ะ